Och mycket starkare smak.
ฝรั่งกินทุเรียนค่ะ เป็นยังไงบ้าง หูสมอกอะ
อร่อย
Och det smakar?
ฮะ
Pom pom först. Sen smakar jättebra. Ja, inte så.
เดี๋ยวแบ่งกับเขาหน่อย ครับ
Men den är inte så stark.
ยับฝรั่งกินทุเรียนค่ะ
I Thailand jag äter mycket starkare.
อืม
สมอกะกดวะ นอรีกะเสมอวะ
Smör, äpple.
เหมือนกับเนยแอปเปิ้ล
Kanske.
อืม
Ja, någonting sånt.
เต็งเอาไอติมไปได้ให้ไปข้างล่างยังอ่ะ
อันไหนเอาไปเก็บไว้แล้ว เดี๋ยวจะเย็ดตะกดวะ
Mm.
อ๋อชอบค่ะชอบทุเรียน
Men det luktar som surströmming.
<laughs> แต่กลิ่นนี่เหมือนปลาร้าบ้านนี้เลย <laughs> สุดยอด อร่อยอร่อยถ่ายไหมลงไหม <laughs> จะช่วยนะตัววันนี้
Finns det lite mer?
หย่อลิกาเยสลัน เราก็ชอบในปาดอย่างงี้
Är det något mer?
อืม
Är det något mer som ska?
รู้สึกมันกินง่ายวะ
Är det något mer?
แน่แน่แน่ครับ
อืมดีเนาะดีแล้วที่เต็งบอกว่ามันสุกแล้วมันก็รอวันไม่งั้นเรารอวันศุกร์อ่ะ
รอวันศุกร์ไง
อืม
ปลาร้าอะไรไง
อืม
อันนี้อร่อยจอย
อ่ะ
อันเนี้ยนิ่มหน่อยๆเนี่ยอร่อยมาก
อืมเม็ดเล็กด้วยเนาะ
หมอนทองเม็ดน้อยหนึ่ง แต่เนื้อ
อันนี้หมอนทองใช่ไหม
หมอนทองจ้ะ ขายหมอนทองขายยี่ห้ออื่นก็
อืม
ชะนีมันเละเร็วมากเนี่ย
อืม
จอดใส่รถพ่วงข้างมอเตอร์ไซค์ เห็นน้องสะใภ้มันลงไปทำงานอยู่ภูเก็ตอยู่ช่วง
อืม
น้องสะใภ้เก่า
เอ้ย ใครยังมีหลายคน
ไอ้คนหลังจากไอ้คนที่มันตายอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไอ้นิ่ม
อืม <laughs> นึกว่าเอาจะว่าไอ้ไอ้อ้อยมันก็ไม่ใช่นะมันก็
โอ้ยอ้อยกับพี่ชายนี่ย้ายมาอยู่บ้าน
อืม
อยู่มาอยู่กับยายก็
อืม
มาดูลูกดูอะไรด้วย
อืม
เขาก็ก็ไม่ต้องห่วงมันมากแล้วหลานใช่ไหมแม่มันมาอยู่ด้วย
อืมอืมอืม อืม
ลุงมันก็อยู่อะไรเงี้ย
อืม แล้วสามีเขาล่ะ
ทำงานคนละที่มั้งก็น่าห่วงอยู่นะ
อืม อืม
ใช่ไหมผัวเมียทำงานคนละที่
อืม เฮ้ยเรากับเปเล่ทำงานคนละที่เลย
<laughs> คนละที่คนละเมือง
น้ำมันคนละ เออดีว่ะลูกเล็กดี อืม
คนละที่คนละเมือง เขาไปคุยกับแม่ไงแม่ว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวกลับไปก็ให้ตังค์มันเป็นก้อนไป
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าปล่อยนานมันก็จะยิ่งขมแล้วก็เป็นปลาร้าขึ้นมาก็
อืม
เนื้อไม่ค่อยสมบูรณ์
เนี่ยเราถึงชอบซื้อร้านพี่แอมไง
ถือว่าโอเคกินได้เลยไง
อืม
กรอบนอกนุ่มในพอดี
อืม
ถือว่าเขาตัดมากับ ขายวันนี้กินได้วันนี้เลย
อืม
โอ้ห่วงคนอื่นนะ ที่รอเหมือนแม่ค้าบอกไงพรุ่งนี้มะรืนนี้
อืม
เละเลยนะ เขาคงเป็นกันอยู่มั้ง
อืม
แต่ก็น้อยคนอยู่นะจะเป็นทุเรียน
อืม
แซ่บ
อืม กินเลยกินเลยเรามีของเราอยู่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แล้วเราก็จะมีกินเงาะ คุณภาพส่งออกต้องขนดำก่อนใช่ไหม
เงาะคุณภาพส่งออก บ่แดงบ่พ่อครับดำปิดมาเลยครับ
ลองหาก่อน
เพียสิฮอดพี่เกือบเน่าแหมบอกเงาะ
Nu känner jag lukt. <laughs> Ja, det luktar inte gott.
ให้เอาด้วย ให้มันชื่ออะไรนะเงาะ
รามบูตัน
แลมบูตัน บักเงาะบักแลมบูตัน ภาษาเซเว่นมีภาษานั่นไหม
มันไม่มีเพราะที่ สวีเดนมันไม่มีเงาะ
Det här är bra.
นี่
Ska vi se på det här då?
ไข่เจียวมันเค็มแล้วใช่ไหมน่ะ อ๋อนี่เหรอตกใจหมดเลย เอ้าไม่นึกว่าไม่ใช่ไข่ขวัญจิต นึกว่าเห็ดอะไรนึกว่าเห็ดคัมบิยูน
Champinjon?
เดี๋ยวดิซิว่าส้มคัมบิยูน มันเดี๋ยวเอก
Ja. Ja, det är inlagda ägg, va?
อืม
Det är salt. Det är salt.
อ๋อซาเอะ
มันได้ดูจิกหุ่น
Det gjorde vi i Sverige förut också.
อืม
Men inte salt. Jag tror vi hade någon annan. Vi hade någon special. Vi la ägg i vatten med någonting medel i vatten. För att de ska hålla så länge.
อันนี้กินได้เลยหรือเปล่าขวัญหรือว่าต้องเอาไป
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
หรือว่าต้องเก็บไว้ด้วยยังไง
Va?
ทำวัน
Det heter vattenglas. Vattenglas heter det.
ทำวัน แรงงานวันที่
Jag vet inte vad det är.
1 พอดีอ่ะวันนี้24เหรอ
อืม
23ต้องรอเดือนอ่ะ
อ๋อเออเออ
Men <clears throat> kommer du ihåg när pappa var, när vi gifte oss?
อืม
När vi åkte till Khon Kaen.
อืม
Nej, till Jomtien.
อืม
Vad hette det? Hon friterade, din mamma friterade
อืม
ägg. De var alldeles bruna.
เอกเมีย
Friterade ägg.
สตรีมอ่ะ
Nej, jag var inte de friterade.
อืม เมียมีแร่เอกวะ
Nej, vanliga ägg.
อือหือ
Friterade i olja. Fry.
Ja, vet.
Mm.
คุณภาพส่งออกหัวกระสือมากเลยค่ะมือนี่ ดำขนดำแน่นอน หน่วยกับบ่ค่อยแดงน้ำค่ะ บ่ค่อยหวานขอบอกบ่ค่อยหวาน คุณภาพส่งออกฮะ
เออคุณภาพส่งออกไง เออเดี๋ยวเรากลับแล้วฝัน
อืม
โอ้ ska jag åka hem och luktar så illa.
Mm.
อืม
Det luktar värre än Thailands ปลาร้า
อื
Ja, ja.
ม ทุเรียนค่ะ อร่อยมาก อืมกรอบนอกนุ่มในค่ะรุ่นเนี่ย
Hon filmar. Hon
รุ่นปอกเองจ้ะ กรอบนอกนุ่มในพอดีพอดี แซ่บ
Den är jättebra, man kan slå. Aj, åh!
นุ่น
Den kan man ha som,
อย่าล้าม ป่ำ
man kan ha det som vapen också, man kan slå folk.
หยอพี่
Ja.
เขาว่าเนี่ยใส่เป็นอาวุธได้เลยว่าจันฝรั่งว่า
Ja. Fruktvapen. Malm blev slagen med en frukt.
หยอเด็กค่ะ
Ja, det är jättevass.
อร่อยมากค่ะ
Kan du sätta på fläkten så kommer det lukta.
คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะสวัสดีค่ะ
Och när grannen kommer här.